พระเกียรติคุณด้านเคมีของศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นด้วยพระปณิธานเพื่อจะนำงานวิจัยด้านเคมีและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติอันหลากหลายเพื่อทรงนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มีความหลากหลายในธรรมชาติต่อการค้นคว้าและพัฒนายาแต่เนื่องจากสารเหล่านี้มีอยู่อย่างจำกัดในธรรมชาติจึงจำเป็นที่จะต้องออกแบบและพัฒนากระบวนการสังเคราะห์สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพเพื่อให้ได้ปริมาณสูงแต่มีค่าใช้จ่ายต่ำและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสามารถผลิตสารในปริมาณที่มากพอและปรับเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อแสดงฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่เหมาะสมรวมทั้งลดความเป็นพิษหรือผลข้างเคียงลงเพื่อให้งานวิจัยชิ้นนี้มีประโยชน์สูงสุดสู่งานพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทย อาคารเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จึงได้สะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพของเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ไทยทรงอุทิศพระองค์ทำการศึกษาวิจัยค้นคว้าเพื่อนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติได้สร้างคุณูปการเป็นที่ประจักษ์ต่อความก้าวหน้าของวงการวิทยาศาสตร์สาขาเคมีของประเทศอันนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
สำหรับอาคารนี้นะครับก็เป็นอาคารวิจัยเคมีนะครับจริงเป็นอาคารแรกของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับตัวอาคารเองนี่ก็มีมาเป็นระยะเวลากว่า สามสิบ ปี ในอาคารนี้ก็มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ สาม ห้องปฏิบัติการวิจัยนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็มีห้องปฏิบัติการวิจัยเภสัชเคมีและอินทรีย์เคมีสังเคราะห์ตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นห้องปฏิบัติการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการวิจัยคือ องค์ประธานเองนะครับซึ่งก็มีพระนโยบายที่มีความสนใจครับงานทางด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนายาเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเองโดยตรงหรือว่าเอาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเนี่ยเป็นต้นแบบในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้มีความเหมาะสมมากขึ้นหรือเป็นแรงบันดาลใจในการที่เราจะสร้างอนุพันธ์อื่นๆขึ้นมาเพื่อที่จะให้ได้สารที่มีคุณสมบัติทางยาที่ดีขึ้นอาจจะมีความเป็นพิษน้อยลงนะครับมีฤทธิ์ทางชีวภาพที่ดีขึ้นองค์ประธานเองท่านก็มีพระนโยบายลงมานะครับที่ชัดเจนว่าจะต้องทำอะไรที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้นะครับส่วนหนึ่งในนั้นก็คือการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งซึ่งเราทำในระดับห้องปฏิบัติการกับส่วนซึ่งเป็นระดับกิโลกรัมนะครับเพื่อที่จะนำไป ถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อจะนำไปใช้ในการสังเคราะห์หรือผลิตในภาคอุตสาหกรรมต่อไปซึ่งเป็นงานวิจัยเชิงประยุกต์ในห้องปฏิบัติการวิจัยอินทรีย์เคมีสังเคราะห์ซึ่งมีรองศาสตราจารย์ดรสุพรรณาเตชะสกุลเป็นผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการวิจัยในห้องปฏิบัติการนั้นนะท่านก็ดูแลนะครับแล้วก็จะมีการทำนวัตกรรมใหม่ๆนะเช่นอย่างที่ผมพูดถึงสักครู่นะฮะคือนำเอาสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติบางอย่าง มาผสมนะครับใช้ร่วมกันกับโพลิเมอร์ชีวภาพ นำมาใช้เป็นวัสดุปิดแผลนะครับสองชั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ใหม่ ขึ้นมานะครับที่พัฒนาวัสดุปลูกกระดูกนะครับทางด้านทันตกรรมที่มีลักษณะเป็นแบบไฮโดรเจลนะครับสำหรับฉีด ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็เพื่อที่จะลดต้นทุนก่อนหน้านี้เนี่ยครับเราก็ต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานในแนวลักษณะนี้เนี่ยนอกจากการเป็นการบูรณาการงานวิจัยทางด้านสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแล้วเนี่ยครับ ก็ยังจะเป็นการนำเอา องค์ความรู้รวมทั้ง เทคโนโลยีต่างๆที่ค้นพบนะครับหรือพัฒนาขึ้นในห้องปฏิบัติการวิจัยต่างๆนำออกสู่ประชาชนนะครับสามารถที่จะนำมาไปใช้งานได้จริง
ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกล องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์องค์ผู้นำที่เข้มแข็งในการพัฒนางานวิทยาศาสตร์เพื่อทุกชีวิตทรงสานต่อความร่วมมือด้านงานวิจัยสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติต้านมะเร็งของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาณเมืองเฟเดริกซึ่งเป็นความร่วมมือที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาจนถึงปัจจุบันซึ่งผลงานวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ การก้าวมาสู่ความสำเร็จในวันนี้เนี่ยนอกจากแนวพระนโยบายแล้วยังมี มีการประสานงานภายในองค์กรอย่างไรบ้างคะ
ทางสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เองนะครับนำโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณดรสมศักดิ์รุจิรวัฒน์ครับซึ่งเป็นรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิจัยแล้วก็เป็นผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการวิจัยเภสัชเคมีเนี่ยนะครับเป็นผู้ประสานงานหลักนะครับในโครงการความร่วมมือนะครับทางด้านอินทรีย์เคมีนะครับระดับนานาชาตินะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นถึงความเข้มแข็งนะครับการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยว่าทัดเทียมกับประเทศอื่นๆนะครับในระดับภูมิภาคเอเชียด้วยกันเองนะครับรวมทั้งการที่เรามีเครือข่ายงานวิจัยแบบนี้เนี่ยครับก็จะสามารถนำไปสู่การทำงานร่วมกันระหว่างประเทศนะครับซึ่งก็จะเป็นแนวทางการทำงานที่ตรงกับพระปณิธานของพระองค์ที่มีอยู่เสมอมานะครับ
ตลอดระยะเวลาการทรงงานมากว่าสามทศวรรษอันเป็นคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ต่อมวลมนุษยชาติซึ่งเป็นที่ประจักษ์และยอมรับ อันนำไปสู่การเทิดทูนสดุดีพระเกียรติคุณจากประชาคมโลกพระองค์ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลและเหรียญเกียรติยศทางวิชาการระดับนานาชาติมากมายเพื่อยกย่องที่ทรงทำคุณประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมโลกโดยการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีและสิ่งแวดล้อมงานวิจัยวิทยาศาสตร์ผู้สร้างกระบวนการที่ทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกระดับและสามารถเชื่อมโยงกับงานวิจัยในระดับนานาชาติได้อย่างสมบูรณ์
วันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยแล้วนะคะว่า ผลงานทางด้านเคมีและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้มีส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางด้านยาและการสาธารณสุขเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยสมดังพระปณิธานองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อย่างแท้จริงสวัสดีค่ะ